มีบ้านไหนคะเตรียมคลอดหรือว่าคลอดแล้วแล้วกังวลเรื่องที่เพื่อนๆญาติๆเราจะมาเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลบ้างไหมเอ่ย แล้วแต่ละบ้านมีวิธีจัดการยังไงมาเล่าให้ฟังได้เลยนะคะ
จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นคำถามที่จอย
อืม
request มาเลย เพราะว่าทางเราอ่ะมีความกังวลมาก เพราะว่าเจอพ่อแม่แบบหลายหลายคนหลายความคิดมากๆ บางคนเขาก็จะแบบซีเรียสมากบอก
อืม อืม
ไม่ได้ลูกฉันยังเล็กอยู่ อย่าเพิ่งมาเยี่ยมห้ามมาเจอเดี๋ยวโรคมาติดลูกเพราะลูกยังไม่มีภูมิลูกยังเล็กมาก
ถ้ามาเจออืม อืมอืม อืมอืม
แต่อีกแบบบางบ้านเขาก็จะประมาณว่าแบบเอ้ยไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสใช่ไม่ได้แบบสุดโต่งเกินไป
มาเลย อืม อืม
ตรงเนี้ยเราก็เลยกังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นเราอ่ะเราจะวางตัวยังไงดี
อืม
ว่าแบบ เอ้ย เราจะเปิดมากน้อยแค่ไหน แล้วทำยังไงที่มันจะดีที่สุดกับลูกของเราอะไรเงี้ย
อืมอืม เข้าใจเข้าใจจริงๆแล้วนะคะเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านเลยเนาะว่าแต่ละบ้านเนี่ยมีแนวคิดแบบไหนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะแบบญาติพี่น้องอยากมาเจอเพื่อนอยากมาเยี่ยมลูกแรกเกิดที่โรงพยาบาลนะคะหรืออยากเอาของมาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เน้นเป็นการเตรียมความพร้อมดีกว่านะคะก็แนะนำเป็นอย่างแรกเลยนะคะหน้ากากอนามัยก็ให้ญาติพี่น้องของเราใส่สักหน่อยก่อนเจอลูกเนาะสองก็คือเตรียมที่ล้างมือจะเป็นแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าให้เข้าไปล้างในห้องน้ำเนี่ยก็จะดีมากๆเลยค่ะ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะอันเนี้ยคือบางทีอาจจะมีญาติบางคนที่แบบเอ็นดูลูกเรามากแล้วแบบอยากกอดอยากหอมอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
อืม อืม เออ จริงๆแล้วอ่ะ คือด้วยยุคนี้เนาะมันมีเชื้อโรคมันมีฝุ่นเยอะใช่ไหมรอให้ลูกสัก3-4 เดือนให้เขารู้สึกว่าตัวเขาแบบไม่จิ๋วจิ๋วแล้วอะเริ่มมีการพัฒนามีการยืดมีภูมิ
มีภูมิอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
แล้วแบบแอบหอมได้อาจจะแบบถ้าบ้านไหนแบบเลี่ยงไม่ได้จริงเป็นจุ๊บเท้าแทนก็ได้ให้มันห่างไกลจากแบบสิ่งที่ลูกจะสัมผัสหน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยเว้นไปก่อน
ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยจอยอยากบอกเลยนะว่าอย่าเกรงใจเพราะว่าถ้าลูกเข้าโรงพยาบาลทีนึงอะมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มุกันก็คืออาจจะบอกด้วยความละมุนละม่อมว่า
อืม อืม ส ดๆอืม
เออคุณน้าค่ะคุณป้าค่ะอย่าเพิ่งหอมนะเพราะว่าน้องอะภูมิยังน้อยเราก็แบบพูดด้วยความสุภาพเขาน่าจะเห็นใจเราเพราะเขาก็
อืมอืม อืม อืม ใช่ใช่
น่าจะรักหลานเราเหมือนกัน
ใช่ถ้าเขาอยากหอมให้เขาหอมเท้าไปก่อน
<laughs> เอาคุณป้ารบกวนหอมเท้านิดนึงจะดีเหรอ
อืมเพราะว่าแบบบริเวณเนี้ยแบบมันเป็นแบบ
เชื้อโรคเข้าง่ายหรือแม้กระทั่งมือเขาเด็กก็ชอบเอาเข้าปากเนาะ
ใช่ปากจมูก ใช่ใช่ก็แบบแนะนำอย่าพึ่งดีกว่า
แล้วถ้าเด็กเอาเท้าเข้าปาก
โยคะแล้วเหรออันนั้นก็ยากไปคุณแม่
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ